หญิงชายใดเกิดปีกุนคือหมู สวัสดีครับผมอาจารย์เชษฐ์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันคลิปนี้จะมาพูดถึงคนเกิดปีกุนคือหมู เป็นมนุษย์ผู้หญิงธาตุน้ำมิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นบัวหลวงและบัวบก จะมาดูในเดือนเกิดในแต่ละเดือนของทั้งหญิงทั้งชาย หญิงชายใดเกิดปีกุน ในเดือนหนึ่งเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง ตกหมู บายสี ธาตุน้ำมนต์ เป็นคนที่เจรจามีความซื่อสัตย์มีศีลธรรม ทำข้าราชการมักได้ดีมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ส่วนทำไร่ทำนาจะค้าขายพอมีกินมีใช้มีกำไรมีทรัพย์สินส่วนงานทั่วไป ต้นร้ายปลายจะดีจะมีความสุขในบ้านปลาย หญิงชายใดเกิดปีกุนในเดือนสองเดือนสามเดือนสี่ตกหมูคาบแก้วธาตุน้ำริมฝั่ง มีจิตใจรักการงาน มีความมุ่งมั่น ในหน้าที่ ส่วนทำข้าราชการจะเจริญก้าวหน้าไปทางที่ดีมีตำแหน่งเจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สิน ส่วนทำไร่ทำนาจะค้าขายจะได้ลาภผลบริบูรณ์มีทรัพย์สินส่วนงานทั่วไปเป็นคนอดทน ต้นร้ายปลายจะดีและมีทรัพย์สินเงินทอง หญิงชายใดเกิด ปีกุนในเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดตกหมูเทวดาเลี้ยงธาตุน้ำธาตุน้ำตระพัง เป็นคนที่สู้อดทนและฟันฝ่าและจะมีเงินมีทองทำข้าราชการจะได้ดีมีตำแหน่งเจริญรุ่งเรืองได้รวดเร็ว ส่วนทำไร่ทำนาจะค้าขายจะมีกำไรเจริญรุ่งเรืองมักมีผลสมบูรณ์ มีทรัพย์สิน ส่วนงานทั่วไปสู้อดทนลำบากแต่ตอนต้นบ้านปลายจะดีมีทรัพย์สินเงินทอง หญิงชายใดเกิดปีกุนในเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบตกหมูคนเลี้ยงไว้ในบ้าน ธาตุน้ำสะหลวง มักเป็นคนมีสติปัญญาที่ดีมีไหวพริบทำข้าราชการมักเจริญก้าวหน้ามีตำแหน่งในหน้าที่การงานที่ดี ส่วนทำไร่ทำนาจะค้าขายได้พอกินพองามพอมีกำไรพอเลี้ยงครอบครัว ส่วนงานทั่วไปจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมีคนคอยช่วยเหลือและอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับนี่ก็คือทั้งหญิงทั้งชายที่เกิดปีกุนคือหมูเป็นมนุษย์ผู้หญิงธาตุน้ำมิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นบัวหลวงและต้นบัวบกนะครับ เช่นเคยครับนี่ก็คือการดูดวงการดูดวงก็คือเป็นเพียงแค่เข็มชี้แนะแนวทางเท่านั้นชีวิตคนเราจะทุกข์จะตกจะต่ำ อยู่ที่เราทำตัวนะครับ ผมอาจารย์เชษฐ์สวัสดีครับ